ครับตอนนี้มาอยู่กับ iQOO 15 นะครับ ก็เป็นมือถือตัวท็อปของ iQOO นะครับ จุดเด่นของตัวนี้นะครับ มันมีหลากหลายเรื่องนะครับ เราขอเริ่มต้นกับดีไซน์ก่อนนะครับ ดีไซน์ตรงนี้ที่จริงอ่ะมันดูเหลี่ยมสันเงี้ยครับ แต่ว่ามันมีไฟนะครับ ก็ยังคงเป็นดีไซน์แบบเดิม แล้วก็สำคัญคือด้านบนนี้นะครับ เป็นลำโพงนะครับ มี IR Blaster แล้วก็มีไมโครโฟนมาให้จุดหนึ่งนะครับ ส่วนด้านล่างนะครับ ก็จะมีช่องใส่ซิม USB Type C นะครับ แล้วก็ไมโครโฟน 2 รูเลยนะครับ ตัวนี้จะบอกว่าตัวชาร์จไฟนะครับให้มา 100 วัตต์นะครับ ก็เรียกว่าแรงมากนะครับ ทีนี้เดี๋ยวมาดูด้านหน้ากันกับหน้าจอขนาด 6.7 นิ้วนะครับ ว่ามีอะไรที่น่าสนใจกันบ้างดีกว่า เริ่มจากระบบบริการนะครับ เป็น Origin OS เวอร์ชันใหม่ล่าสุดนะครับ Origin เวอร์ชัน6ครับ แล้วก็เป็น R16 นะครับ ความโดดเด่นของเขาคือมันสามารถที่จะทำงานและลื่นไหลได้อย่างดีนะครับ และที่สำคัญครับในตัวนี้นะครับกับขุมพลังใหม่ล่าสุดของเขาครับ Qualcomm Snapdragon 8 Elite Gen 5 รุ่นแรกในประเทศไทยที่จำหน่ายนะครับ ก็ทำให้นี่ถือว่าเป็นมือถือที่เซอร์ไพรส์มาก แรมในตัวท็อปนะครับ 16 กิก แล้วก็ความจำในตัวท็อปคือ 512 นะครับ แต่ว่าถ้าใครงบไม่ไหว แรม 12 256 ก็ยินดีให้บริการอยู่ครับ นอกจากนี้นะครับ มันยังมีอีกสีหนึ่งนะครับ คือสีขาวให้เลือกแบบนี้เช่นเดียวกันนะครับ เดี๋ยวเราไปดูเรื่องของกล้องและก็ตัวราคากันว่าเป็นอย่างไรกันครับ จากการทดสอบ AnTuTu แบบเบื้องต้นนะครับ iQOO 15 ทำได้ที่ 3,779,185 อันนี้เป็นผลที่ยังไม่ Official นะครับ เดี๋ยวเราค่อยมองเอาเครื่องมา test กันอีกทีหนึ่งว่าผลมาเป็นได้เท่าไหร่กัน